สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์ปิ๊กกี้มิซูนะคะ ที่สุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ มาไกลถึงจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็มาเจอกับเจ้าของรถคันนี้ด้านหลัง Xpander Cross เอช อี วี สีขาวนะคะ ก็คือพี่นีของเรานี่เองนะคะ เป็นเจ้าของโรงแรมนะคะแอนนานะคะอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยความประทับใจนะคะ ว่าเจอเซลล์ปิ๊กกี้ที่ไหน เพราะอะไรถึงออกกับเซลล์ปิ๊กกี้ค่ะ พี่นีสวัสดีครั้งนึงนะคะ
นี่ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะกับ HEV Cross นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
ค่ะ พี่นีเจอปิ๊กที่ช่องทางไหนคะ
YouTube จ้ะ
อ๋อ คือเข้าไปดูโปรไฟล์ดูอะไรก่อนใช่ไหมคะพี่นี
<laughs>
ก็เลยตัดสินใจซื้อกับปิ๊กอุ้ยปิ๊กอยู่ตั้งดูเลยนะคะสมุทรปราการนะคะ
ค่ะใช่ละ จ้ะ
ค่ะแล้วรถที่พี่นีเลือกค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงคะ ชอบอยู่แล้วหรือว่าอ่าตั้งใจว่าเอ้ยใช้รถคันนี้หรือยังไงคะ
ต้องการประหยัดน้ำมัน
อ๋อ ต้องการประหยัด
เพราะทุกทุกวันนี้ใช้ค่าน้ำมันวันละห้าร้อย
อ๋อ
ขับรถไปสวน
อ๋อ อุ้ยเป็นเจ้าของสวนด้วยค่ะ เจ้าของสวนมะมะม่วง
สวนมะม่วงสวนทุเรียน
โอ้ยทุเรียนด้วยอุ๊ยแล้วอ่าของพี่นี่อ่ะเป็นลูกค้าเก่ามิซูด้วยนะคะก็ได้ในส่วนของโปรโมชั่นและแคมเปญคันนี้ด้วยค่ะ
จ้ะใช่
ลูกค้าค่ะใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของอ่า Extra Care ห้า ปีถึงใจด้วยนะคะ การดูแลการบริการและขั้นตอนของปิ๊กเป็นยังไงบ้างคะพี่นีตั้งแต่เราคุยกันแรก ๆ เลยอาจจะมีติดขัดบ้างอะไรเงี้ยพูดได้เลยค่ะพี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ตั้งแต่อ่าเรื่องการจองหนึ่งการไฟแนนซ์ก็อาจจะช้านิดนึงเรื่องเอกสารนะคะ พี่ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าติดขัดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่อ่าแล้ว
ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเคใช่ไหมคะ
รถได้เร็ว
รถได้เร็วโอ้
อืม ประทับใจตรงนี้รถได้เร็ว
อ๋อ
ถ้าช้าก็คงไม่ได้ไม่ได้เอา
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs>
นั้นก็เดี๋ยวยังไงปิ๊กก็ต้องขอบคุณพี่นีมากๆเลยนะคะที่ให้ปิ๊กได้ดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็วันนี้ปิ๊กเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงเพื่อที่จะมาส่งมอบรถให้พี่นีคันนี้ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการส่งไม่เสียเงินเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจหรืออยากจะมาดูรถนะคะ มาดูที่
โรงแรมแอนนา
โรงแรมแอนนานะคะ
แม่จัน
แม่จันได้เลยนะคะ นี่คือเจ้าของรถแล้วก็เจ้าของสวนทุเรียนกับมะม่วงของเรานะคะคนสวยนี่เลย ถ้ายังไงนะคะพี่ก็ขอบคุณพี่นีอีกครั้งนะคะ ขอให้
ค่ะ
กิจการเฮงๆรวยๆปังๆรวยอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วก็สวยๆนะคะ พี่เฮงๆปังๆวันที่หวยออกด้วยวันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะอันนี้
โอเคซื้อแล้วค่ะเรียบร้อย เจ้าซื้อแล้วโอเคค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้า
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.